โอเค เอาละครับ adpok ก็จะพามาป้ายยาคอมตู้ปลากันอีกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดู ความสวยงามใกล้ๆกันเลยครับผมฟึบมานี่ขอปรับโหมดซูมเป็นปกติก่อนนะครับอันนี้ผม ต่อสองหน้าจอให้ดูเลยนะครับเครื่องนี้ก็สามารถสตรีมได้ตัดต่อไวนะครับคอมตู้ปลาก็บอกเลยว่าสวยงามผมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ จุดเด่นเป็น signature และ adpok เลยก็ว่าได้นะครับป้ายยาโดนไปหลายคนแล้วนะครับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมอาจจะเสียตังค์ก็ได้ผมถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ปิดคลิปไปก่อนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับผมเครื่องนี้ก็ใช้เป็น ซี พี ยู รุ่น ยอดนิยมนะครับก็จะเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ กันเหมือนเดิมเลยนะครับลุยได้ทุกเกมหก core สิบสอง thread แล้วก็ภายในครับผม คอมตู้ปลานะครับพร้อมพัดลม เดิมๆครับเจ็ดตัวแล้วก็พัดลมหม้อน้ำอีกสามตัวรวมเป็นสิบตัวนะครับส่วนเสียงก็ไม่ค่อยดังนะครับก็เป็นเสียงพัดลมปกติเลยแล้วก็ระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ full load นี่ไม่เกินหกสิบองศานะครับห้องพัดลมนะครับในส่วนของ ซี พี ยู นะครับเครื่องนี้สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึงสี่หน้าจอนะครับ นี่สวยงามเดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดในเครื่องกันบ้างครับมีอะไรเนาะก็ ซี พี ยู ก็บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับอัปเกรด ตัวระบายความร้อน ซี พี ยู เป็นตัวหม้อน้ำสามตอนนะครับก็เพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ ช่วยให้ตัว ซี พี ยู มันเย็นขึ้นนะครับส่วนแรมก็เป็นแรมสามสิบสองกิกเหมือนเดิมครับผมสามสิบสองเอ้ย ขออภัยครับสิบหกกิกนะครับสิบหกกิกบัส สามพันสองร้อย นะครับเพียงพอต่อการเล่นเกมแล้วก็การ์ดจอเป็นสองศูนย์หกศูนย์ ตัวซูเปอร์นะครับแรงๆเลยช่วงนี้ก็ราคาก็ลงมาแล้วนะครับก็เหมาะมากเลยสำหรับการซื้อการ์ดจอแยกหรือว่าจะประกอบคอมก็ได้นะผมตอนนี้ก็ไอปอมีการ์ดจอแยกจำหน่ายแล้วมีอุปกรณ์ gaming อุปกรณ์อัปเกรดคอมพิวเตอร์จำหน่ายแล้วนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับส่วนเมนบอร์ดก็เป็นตัวเริ่มต้นครับผมเป็นตัว เอส หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับแต่ถ้าอยากได้เมนบอร์ด gaming ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับใส่แรมได้สี่แถวใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้สองตัวแล้วก็สามารถปรับโปรแกรมปรับไฟ อาร์ จี บี ได้หลากหลายโหมดนะครับแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู SSD นะครับความจุห้าร้อยสิบสองกิกนั่นเอง นี่ก็เป็นคอมตู้ปลาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่ลูกค้าสั่งประกอบ สวยงามครับผมสามารถเล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกมนะครับตัดต่อไวสตรีมได้นะแล้วก็โหมดไฟมีให้เลือกหลายโหมดเลยนะครับอันนี้ผมปรับเป็น manual นะครับนี่ ก็สวยงามนะครับดูดิสวยงามมากเลย ครับหรือว่าจะปิดไฟก็ได้เปิดไฟก็ได้ กด auto ก็ได้นะครับมีโหมดสีตาม รีโมทเลยนะครับแล้วก็มีโหมดกระพริบตามเสียงด้วยเนี่ยครับอ่าหรือว่านี่ครับปึ๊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 บนี่ครับ อ่าเราชอบโหมดไหนเราก็ปรับได้เลย นี่นะโอเคนะถ้าสนใจสั่งคอมตู้ปลานะครับก็ทักมาได้เลยนะครับที่เพจ adpok จัดสเปคคอมนะครับจะให้ได้หมดนะครับไม่เป็นคอมตู้ปลาคอมหุ่นยนต์ คอมทั่วไปได้หมดเลยนะครับมีงบเท่าไหร่ก็ทักมาได้เลยครับที่เพจ adpok จัดสเปคคอมมีประกันการขนส่งให้เสียเปลี่ยนใหม่ภายใน สี่ วันมีของใช้งานและวันรอเคมมีแอดมินไอที support นะครับช่องทางการชำระเงินก็มีหลายช่องทางครับผมเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับยึดช็อปรับ Shopee SPayLater หรือว่าจะโอนเต็มจำนวนก็ได้นะครับโอเคครับฝากร้าน adpok ไว้ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ